Dann nach ein Dreieck Hesselslauf ein Unfall 5 Kilometer Autobahn 64 Richtung Luxemburg zwischen Trier und so ก่อนเดินทางเราก็ามาเติมน้ำมันกันนะน,นี่อันนี้ปั๊มน้ำมันนะคะที่เมืองนอกนี่เขาเติมน้ํำมันเองนะเกาให้คนเจ้าของรถเติมเองแล้วเข้าไปจ่ายเงินข้างในนะคะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะเนี่ยเห็นไหมปมนะั๊มเจ็ดนะอือฮึนี่ดูรอบนี้นะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของเอเชียกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงเนอะฟ้าใสนะฟ้าใสสวยเนอะอากาศใกล้เย็นแล้วนะคะเริ่มจะเย็นแล้วนะตอนนี้เดือนเก้าแล้วนะคะเดือนเก้าแล้วเนอะใกล้หน้าหนาวแล้วนะอีกเดือนหน้าใบไม้เปลี่ยนสีนะจะาพามาให้ดูนะ โลเคชั่นข้างนอกนะเนาะเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราจะไปซื้อของกันนะคะให้ <S <S พเพื่อนๆดุีทีนะใบไม้ใกล้เปลี่ยนสีแล้วนะอีกนิดเดียวนะใกล้เปลี่ยนสีละนะนะนี่ถนนบ้านเขานะคะ เขามีขายของนะ <c oughs> นเขาขายของกันนะมีขายชีดเหมือนตลาดนัดอะค่ะตลาดนัดของฝรั่งนะ ถึงแล้วค่ะร้านไทยร้านเอเชียเป็นคนเวียดนามนะถึงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะร้านไทยช็อปนะไอร้านเอเชียช็อปนะดีไหมของเยอะนะมีทุกอย่างนะคะอ,อันนี้เราก็เอาไปก่อนนะคะนี่ ไปก่อนนะมีของแช่แข็งนะคะอ,นนอันนี้ก็เป็นของโลโบโ้เนาะเีนะคะมีทุกอย่างนะอยากกินอะไรมีหมดมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เราดูน้ำมันหอยหน้อยอยู่ไหนเออน้ำมันหอยหอยจะหอยสือิ่วอันนี้สอิ่วอะไรอ่ะสืออิ้วอะไรวะสอิ่วดำแหละช่ไหมเสือขาวใช่ไหม น้ำมันหอยไหนเอ่ยน้ำมันหอยถูกท,ท,ที่มันต้องอยู่แถวๆนี้นะฮะัลโหลน้ำมันหอยที่ไหนอ่ะ อ๋อช oh, mm ิลกงอีสก์โอ้ยอ๋อตังค์เชิญอ๋อเรได้แล้วนะเราได้แล้วนะนี่มีทุกอย่างนะคะนี่หม้อหุ่งคงหุงข้าวมีหมดซึ้งแซงมีหมดนะ ลูกชิ้นแหมนมมีหมดนะคะนี่แผ่นโปรตีสีขาปีเราเขาเรียนแบบพี่ไม้เลยนะเนี่ย อ๋อของพี่ไม้อ,อ,อ๋อโอ้สี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนเกือบห้ายูโรนะเอาน้อนเกือบห้ายูโรนะนี่ ดูนี่กัน <c oughs> นี่นี่ก็ของเนาะนี่เป็นตัวเนาะเรามาดูเอานี่ดูซินี่น้ำตาลสองยูโรสองยูโรเก้าสิบห้าเซนนี่เท่าไหรอ่อ่ะ หนึ่งยูโรเก้าสิบกี่อันหนึ่งยูโรยี่สิบเก้าสี่อันสองสี่เก้าอันนี้ก็ได้ถูกกว่านิดนึงเนาะเดี๋ยวเราดูผงปรุงรสกันนะเราจะซื้อเราจะซื้อไปทำบุญเดือนหน้าค่ะ เดินหน้าจะทําบุญนะฟ้าใสไม่มีเนาะเราจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ําตกนะทําบุญใส่หอมดีก็ได้หอมดีอืมนี่จะข้าวสารนะ ติ๊กข้าเหนียวก็มีนะติ๊กข้าเหนียวก็มีอันเท่าไหร่ไม่รู้สามยูโรเก้าสิบเก้าเซนมีทุกอย่างนะอยู่เยอรมันมีทุกอย่างนะเหมือนทุกประเทศละค่ะตอนนี้ของไทยของเอเชียหาซื้อได้ง่ายนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนไม่มีเลยหากินยากตอนนี้หรอทุกอย่างมีครบหมดนะคะ

เออน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกแหมเราขาดน้ำพริกแกงแดงโรสเคิลน,นี่อันนี้นะอันนีออออ้นะอยูภ <c oughs> ายในร้านนะคะ นี่ของแช่แข็ง <c oughs> นี่ของแช่แข็งนะอันนี้ใบตองแช่แข็งอ๋ออันนี้ไส้นะไส้ใหญ่น,หญนี่ไส้ใหญ่เนาะไส้ใหญ่มีหมดนะคะอันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะผ้าคีริว้ว <c oughs> อันนี้ที่นี่เส้นหนมจีนนะที่เราไปทำหนมจีนสองพ <c oughs> ันกินยี่ห้อนี้ดูสิมีหลายยี่ห้อนะอันนี้อันนี้เขาลดราคานะ หนึ่งกิโลเก้าสิบเก้านะสองอุย้ยทุเรียนก็มีนะคะทุเรียนนี่ทุเรียนนี่ทุเรียน,น,ยนแต่เราไม่กินนะกินไม่เป็นนะทุเรียนนิดข้าวโอ้ียิข้าว ข้าวนะนี่พวกข้าว 28, 9, 9, ยี่สิบแปดเก้าเก้าสิบโลออโอ้ยยี่สิบตัวสามสิบเอ็ดมาเรามาดูกันอีกดูกันอีกนะนี่พวกมาม่าไวไัวันะคะอือันนี้ เราจะซื้อเอาไวๆไ,วไปหนะ้าเนาะห้าเพราะว่าเราจะเอาไปทำบุญนะเดือนหน้าซื้อไว้เลยเนาะซื้อไว้เลยเนาะเราไปทำบุญเดินลงทานนะคะ <c oughs> เดือนหน้านะ ซื้อไปเลยไปทำโรงทานกลางเดือนหน้าเราไปทำโรงทานเนาะ นี่ผักเขาปลูกเองนะขายปลูกที่นี่เอามาขายนี่ของตู้เย็นของตู้เย็น <c oughs> ดูมาระกอซิมาระกอสักลูกหนึ่งนะสักลูกหนึ่งนี่เขาไม่ได้บอกเนาะที่นี่นะมาระกอลูกยาวๆลูกเท่าไหร่เอ่ยไม่รู้แหละอาว้ก่อนนะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันแค่นี้แล้วกันนะอ่ะฝากเพืพ่อนๆเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะมีหมดนะของไทยมีหมดนะมาม่าเขาก็ขายเป็นแพ็คนะคะนี่นะมีหมดนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะมาเพื่อนดูกันเพื่อนๆดูกัน นี่นะชุดของเราวันนี้นะนะคะนี่นะคะนีถนนะะน่ถุงหนึง่งนะคะเนาะถุงหนึ่งอันนี้ไวๆจะไปทําบุญนะคะทํโรองทานะเนาะแล้วก็นี่อีกสี่ถุงอันนี้ข้าวสารนะคะข้าวสารนะข้าวสารอีกสี่ถุง ฝากเพื่อนๆด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซาร่าด้วยนะคะนะวันนี้เราก็ได้เท่านี้นะบบอๆซี่จะซื้อเยอะกว่านี้แต่มันมีเยอะแล้วที่บ้านนะคะโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะอ้าวถึงบ้านแล้วจ้านี่วันนี้เราได้ของมานะโอเค ฝากด like, กดไลค์กดแชร์ให้สาร่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ